หรือคนไทย สวัสดีครับอยู่ช่องซีซีบับลี วันนี้ครับผมจะมาทำตามคำขอครับคือ มาม่านั่นเองนะครับทำปกให้เหมือนมาม่า เราจะทำได้ไหม ไปดูเย้ แล้วนี่คือหน้าซองมาม่าของเรานั่นเอง
Wow.
ว้าว ผมขออนุญาตไม่ทำอันนี้นะครับ เพราะว่าบ้านผมไม่มี อ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เราทำนี้ทำนี้แล้วก็ทำอันนี้มีอันนี้ด้วย โอเค ไปกันเลย อะไร